สีมาราม ประชาชนมารอเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระผนวชเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ในพระอุโบสถ ทรงอุทิศพระราชกุศลถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอนุสรณ์รังสีวัฒนา ทรงจุดธูปเทียนอุทิศพระราชกุศลถวายสมเด็จพระราชบิดา เมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฉายพระบรมฉายาลักษณ์ เวลาเย็น ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและภริยาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียน เจ้าจอมในรัชกาลก่อนๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียน วันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 ภายหลังเสด็จลงพระอุโบสถทรงทำวัดเช้าแล้วเวลา 8:40 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยพระสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหาร ไปทรงรับบิณฑบาตที่ทำเนียบรัฐบาล จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถวายอาหารบิณฑบาต